มือค้างช็อกไปแล้วไอ้ที่มาแผนไหนวะเนี่ย เล่ คือคนจริงเขาไม่เปิดแบบยี่สิบเจ็ดเหรียญหรอกเอ็มเล่นี่คนนี่คือเป็นไง อ่ะนี่เขาไม่เปิดยี่สิบเจ็ดเหรียญทุกคนครับ ดัดสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับต้อนรับเข้าสู่เราจะไม่เกลือนะฮะใน อี พี นี้ อี พี ที่หกแล้วกับรายการนี้นะครับมาสวัสดีทุกท่านนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีคุณเอ็มเล่เนี่ยโค้ชเอ็มเล่มาแอดมินก็มานะฮะโค้ชเอ็มเล่สัปดาห์ที่แล้วนะครับมาเปิดบอลแทนผมปรากฏว่า เละเทะไม่ต่างกันเลยนะ <laughs> จะใช้ Harry Maguire เล่นกองหน้าคุณต้องใช้เขาแบบไหน นะคุณเอาไปยืนสังเงื้อสังงาแบบเมื่อคืนเนี่ยมันก็เป็นคอนเทนต์คนก็ล้อกัน นะฉะนั้นเนี่ยผมจะทำให้เทนฮากดูว่าการใช้แม็กควายเล่นกองหน้ามันทำได้แต่ต้องเล่นแบบนี้นี่เดี๋ยวดูสุดยอดฝั่งนู้นงงแล้วเนี่ยฝั่งนู้นจัดตัวอยู่ มือค้างช็อกไปแล้วนี่มาแผนไหนวะเนี่ย แต่แม็กควายพื้นที่มีไปแล้วดูดูดูแม็กควายดูแม็กควายโอกาสทองของแม็กควายแล้วก็ลูกนี้ยิงโอ้โห ยิงหรือเยี่ยวเบาชิบหาย อ่ามาเหมือนเดิมครับพิมพ์ซ้ำกันได้นะถ้าซ้ำกันแรนดอมอ่าถ้าซ้ำกันเอ้ย เอ้ย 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 ลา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  ลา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 เนสตาหรือปิโป้ปิโป้ เอ็มเล่ดูไว้เอ็มเล่ คือคนจริงเขาไม่เปิดแบบยี่สิบเจ็ดเหรียญหรอกเอ็มเล่นี่คนนี่คือเป็นไง อ่ะนี่เขาไม่เปิดยี่สิบเจ็ดเหรียญทุกคนครับ บอกแอดมินเอ็มเล่ว่าของจริงเนี่ยเปิดกันแค่นี้ มี ไปแล้วที่เปียไปแม็กควายแม็กควาย คู่หูทีมชาติอังกฤษแม็กควายดีเลยล่ะ มาแล้วมาแล้วเป็นไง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 เออต้องให้ทิปเปีย ต้องให้ถึงมือทิปเปียเป็นไง เออเป็นไง เป็นไงคู่หูทีมชาติอังกฤษเป็นไง งงงงดิครับเทนฮากดูไว้เทนฮากแล้วไม่ได้หม่งด้วยนะไม่ได้ไม่ได้หม่งนะยิงนะวอลเล่นะเต็มข้อนะเฮ้ยเออเป็นไงอึ้งกันหมดใหม่มาครับเพลงธรรมดาด้วย เบอร์สามเสื้อแดงๆแอดมาดริดหรือเปล่า อ่าแอดมาดริดเลกีรอน สี่ดาว ได้แบ็กซ้ายดีๆแล้ว มาไป ต้องมา ต้องมาบอกเลยว่าต้องมา epic หรือเปล่า epic หรือเปล่านี่ไง เฮ้ย คุณผู้ชม เนต้าเนต้าแบบเจ้มจนอ่ะ ขอเนต้าแบบเจ้มจน เป็นไงครับ เนสต้าครับ เนสต้าครับผม มิลานเนี่ยมันคือทางของผมบอกเลย เช็คผลประกอบการกันหน่อยว่ากี่เหรียญ ดูข้างบนครับยี่สิบเหรียญ ยี่สิบเหรียญ ได้สอง epic นะฮะเช็คเช็คผลประกอบการยี่สิบเหรียญนะครับได้เนต้า ได้อินซากิสอง epic และห้าดาวตัวอื่นได้ตีโอเลเอา นะฮะ แล้วก็มี ใครอีกฟาติ นะฮะ ได้ห้าดาว ยี่สิบเหรียญได้ห้าดาวห้าตัวแล้วเป็น epic สองตัวนะฮะ ก่อนลากันไปก็ฝากไว้ด้วยกับ E-League Thailand ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ทุกช่องทางของ Elite ทั้งทาง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ศุกร์หน้าวันนี้ไปแล้วจ้าสวัสดีครับ